สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ตรวจสอบพระเครื่อง โดย SEM Amulet นะครับดำเนินการโดยอาจารย์เสาอาจารย์ธานีนะครับ ที่มาตรวจสอบพระด้วยเทคโนโลยี ระดับโลกเลยนะครับ ใครสนใจที่จะมาตรวจพระกับอาจารย์เสาอาจารย์ธานีเบอร์นี้ตรงๆเลยนะครับ ตรวจให้แท้ก่อนนะครับแท้แล้ว อย่างน้อยเราก็แขวนไว้สบายใจนะครับใครบอกว่าปวดแท้รับซื้อไหมครับ เอาให้แท้ก่อน ไม่ใช่หลายคนมักปรามาสว่าตรวจเพื่อที่จะกินค่าตรวจสอบนะครับ คุณต้องให้รู้ต่อนะครับ ว่าพระที่คุณมีแท้หรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับ ผมจะได้มาออกคลิป พระหลวงปู่ทวดที่ลอยน้ำองค์ซ้ายสุดนะครับ แต่องค์สององค์ขวานั้นนะครับแต่องค์กลางและองค์ขวาสุดนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 97 นะครับซึ่งทางช่องออกคลิปไปแล้วนะครับผลการตรวจสอบพระหลวงปู่ทวดที่ลอยน้ำที่ผ่าน SEM นะครับอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ อาจารย์เสาไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ ความหนาแน่นขององค์พระนะครับ พระที่ ปั๊มด้วยพศที่แตกต่างกันนะครับ10 ปี 20 ปีนะครับความหนาแน่นตามธรรมชาติของโมเลกุลต่างกันนะครับแม้ว่าเราจะใช้เครื่องอัดกำลังสูงนะครับ เครื่องมันตอบได้เหมือนกันนะครับว่าคุณใช้เทคโนโลยีไหนปั๊มพระนะครับ เขาประเมินจากความหนาแน่นขององค์พระเป็นหลักนะครับอันนี้ การ ทำเก๊ด้วยความหนาแน่นตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ แต่ส่วนผสมมวลสารนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่า มันมีลักษณะการต้อง ออกซิเจนนะครับมวลสารก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สวัสดีครับอาจารย์เสาอาจารย์ธานีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอก FC ก่อนนะครับ ถ้าดูเพื่อความบันเทิง ถ้าดูเพื่อที่จะว่ามีขายได้ไม่ได้นะครับโชว์เงินหรือเปล่านะครับเปลี่ยนช่องไปดูเลย
ครับ
ช่องนี้จะสอนความรู้แบบยาวๆ
ใช่
แบบที่เทคโนโลยี SEM สอนกัน
ใช่ครับ
อาจารย์เสาอาจารย์ธานี จ่ายเงินเพื่อที่จะตรวจสอบไปเป็นหลายแสนเนี่ย
โอ้ยหลายแสนครับ
งวดที่
หลายแสน
หลายแสน
แล้วเนี่ย
นะ
งวดที่แล้วเนี่ยโอ้โหเกือบแสนนะไม่กี่องค์เนี่ย
ครับ
ก็7 องค์เนี่ย
7 องค์
หมื่นกว่า
องค์ละหมื่นกว่า
อ่า
อืม
นี่นะครับถ้าใครจะว่าคือถ้าผ่านตาอาจารย์เสาอาจารย์ธานีแล้วโอกาสที่จะผ่านเครื่อง SEM สูง
สูงสูงมากเลย
ครับ
แม่
เดี๋ยวนี้ถ้าซื้อพระหลักล้านนะครับ เขาผ่านเครื่อง SEM ด้วย
เครื่อง SEM อย่างเดียวครับ
อย่างเดียวเลยเหรอ
ต่างประเทศเนี่ยก็ซื้อผ่านตรงนี้เขาจึงซื้อถามว่าอาจารย์ธนีเนี่ย ที่ติดต่อพวกวันเนี้ยเขาไม่ผ่านเครื่อง SEM เขาไม่ซื้อ
เขาไม่ซื้อครับ
เขาไม่ซื้อ
ก็ที่ผมให้คุณเทพดูเมื่อกี้ว่าตารางเฟรมของเรานะ
ครับ
ที่จะส่งไปนะต้องแบบนี้
ครับ
อืม
ต้องมีใบของ SEM
ครับ
เพราะต่างชาติเขาดูนะเขารู้เลยดูปั๊บดูรู้อ๋อ
ว่าเก่าไหม
เก่าไหมเขาดูรู้
ตารางธาตุมันใช่ไหม
อืม
มีอะไรไหมที่คุณพูดเขาดูประวัติศาสตร์
มันมีเซียนพระปากอีจอ มันบอกว่าถ้าผมรู้ตารางธาตุนี้นะครับ
อืม
ผมก็ปั๊มแบบนี้นะครับ
โอ้
ช่วยทำมาให้ดูหน่อยแล้วจะรู้ว่าทำได้ไหม
มา เออแล้วผมจะไปเข้า SEM ให้ดู
เหมือนแต่ว่าคุณรู้สูตรเหล็กส่วนผสมของโลหะ
อืม
มาทำให้ดูหน่อยว่าทำได้ยังไงว่า
อ่า ไม่อืม
ต่อให้รู้ 100% เลยว่าคุณผสมให้ดูหน่อย
อ่าใช่
นะ
ไม่มีทาง
คือความคิดเดิมๆของพ่อค้ารุ่นเก่าๆ
อ่า อ่า
ครับ
แต่แบบเนี้ยอะไรมาจะทำเลียนแบบออกมา
อ่าอ่า
ให้มันคล้ายคลึงถ้ามันอ๋อมันไม่หม่นก็ใส่สีไปให้มันหม่น
คือพ่อค้าเนี่ยเขาไม่คิดขนาดนี้
อ่า
แต่ก่อนโน้นเนี่ยเขาบอกว่าให้มันใกล้เคียงจบ
อ่า อ่าอ่า ใกล้เคียงจบ
อืม
แต่ไอ้ใกล้เคียงจบนั้นเขาทำให้เปิดช่องว่างไว้
อ่า
อ่า
ว่า ไอ้ตรวจแบบนี้ไม่แท้แล้ว
ไม่แท้ไม่แท้
โดยเฉพาะแร่กากยายักษ์ที่ชาวบ้านเรียกว่าดินกากยายักษ์
ถูกต้อง
ครับ
ถ้าไม่ใช่ของถ้าไปขุดตอนนี้ขุดลำบากแล้วจมน้ำไปแล้ว
จมน้ำไปแล้วไม่มีแล้ว
ครับ
คุณไปเอาอะไรมาทำมันไปตรวจแล้วก็ไม่ใช่ แร่กากยายักษ์อ่ะ มันไม่ขึ้นเป็นซิลิคอนอ่ะ
ถ้าไปตรวจแล้วนะไม่เป็นดินกากยายักษ์สันนิษฐานไว้ก่อนว่าไม่ทัน
เออ ไม่ทัน ไม่ทันแน่นอน
ไอ้แม่เหล็กของจีนใช่ไหมที่โยนไปที่กอดก็แก๊บแก๊บแก๊บอะตัวขนาดเนี้ย
ครับ ครับ
นะยังเงาเงาอย่างเงี้ยมาตำตำก็ใส่ก็เหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่
ครับ แม่เหล็กไส้ถ่านไฟฉาย
อืม
ใส่สารไฟฉาย
อ่า ไอ้ข้างในแกนดำๆมาทุบใส่
แล้วก็หินดำ
ครับผม และหินดำ
หินน่ะหินดำ
หินดำอ่ะ
ครับ
กรวดเกิดดำอะไรพวกเนี้ยเอามาตำใส่
อ่า อืม
พวกนี้มันจะไม่ขึ้นนะมันจะไม่ขึ้นเป็นซิลิคอน
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า หลวงปู่ทวดลอยน้ำได้ทำจากเนื้ออะไรมีส่วนผสมของแร่อะไรบ้างนะครับ
ใช่
อาจารย์เสาเล่าเลยครับ
คือ หลวงปู่ทวดลอยน้ำเนี่ยคุณมาดูดิดูโอ้ยเนี่ยผมก็อยากจะให้คุณดูเนี่ย
ช้าๆหน่อยช้าหน่อย
ทำไมถึงลอยน้ำได้ครับอาจารย์เสา
เพราะเขาสร้างว่านกับผงพุทธคุณ
เป็นแค่สองเนื้อ
เป็นแค่สองอย่าง
มีส่วนผสมแค่สองอย่าง
สองอย่าง เขาถึงลอยน้ำแป้งคุณที่ทาหน้าเนี่ยผงช็อกเนี่ยลอยน้ำได้ไหมผมถาม
ครับ
อย่างว่านเนี่ยพวกพืชเนี่ย คุณไปตากให้แห้งประมาณสักอาทิตย์หนึ่งไม่ต้องเป็น70 ปีมันหลวงปู่ทวดหรอก
ครับ
มันจะลอยน้ำไหม มี FC ของผมนะเขาไม่เชื่อผมนะ ว่าลอยน้ำได้เนี่ยเขาบอกความจริงไหมเขาเอาขี้วัวเนี่ยเอาไปตากแดด ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาไปลองลอยน้ำดู
ครับ
พอเขามาลอยน้ำเขาขับรถมาหาผมเลย เขาบอกผมเชื่อ เห็นไหม พืช
นี่ลอยน้ำได้แต่น้ำก็ไม่ซึมเข้าไปข้างใน
ไม่ซึมและแม่เหล็กดูดติดแรงด้วยจะเอาแม่เหล็กดูดให้ดูก็ได้
ครับ นี่นะครับไปส่องแล้วเจออะไรบ้างครับอาจารย์เสาครับ
ไปส่องแล้วมันเจอหลายๆอย่างของหลวงปู่ทวดเนี่ยเดี๋ยวผมดูกายภาพด้วยนะ
ครับ
อันนี้จะมีแล้วคร่าวๆก่อน อันนี้ก็ดีมีฟอสฟอรัส
ครับ
อืม
มีแร่เหล็ก 1.53% อันนี้ไม่มีปูนเปลือกหอยแล้ว
อ่า
ครับ
อันนี้ไม่สร้างปูนเปลือกหอยที่ผมพูดมาไม่มีแล้วที่
ไม่มีสูตรปูนปลูกหอยแล้ว
ไม่มีอันนี้คือมีว่าน ซิลิคอนสูงอันเนี้ย 9.80% อันนี้ผงพุทธคุณนะ
ครับ
อัน นั้นนี่สร้างจากว่านก็คือเค คือโพแทสเซียมน่ะ อันนี้มีโพแทสเซียมมีซัลเฟอร์มีฟอสฟอรัส
อืม
เนี่ยฟอสฟอรัสมีอีกแล้ว
ครับครับเดี๋ยวเรากลับไปครับ
ก็คือ สอง องค์เนี่ยสองรุ่นเนี่ยไม่ว่าจะตั้งจากปูนเปลือกหอยสร้างจาก ว่านและผงพุทธคุณก็มีฟอสฟอรัส
ที่ฟอสฟอรัส
และความแตกต่างตรงที่ว่าไอ้นี้ไม่มีปูนเปลือกหอย แต่องค์ก่อนมี24 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ปูนเปลือกหอยและซิลิคอนตัวอันนั้น drop ลงมา8 กว่าตรงนี้9เกือบ 10แต่ปูนเปลือกหอยไม่มีแต่ซิลิคอนสูง
ครับ
มีฟอสฟอรัส ก็บอกแล้วตรงเนี้ย ว่าถ้ามีปูนเปลือกหอยปุ๊บน่ะมันจะจมน้ำ
จะจมน้ำ
มันจะหนัก อันนี้ว่านเขาบอกตั้งจากเนื้อว่านล้วนๆก็เดียวว่านกับผงพุทธคุณ
คืองี้ไอ้มันในหลักการและเหตุผลอะมันแบบเดียวก็หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์
ครับ
แรกๆก็สร้างด้วยว่านพอว่านเหลือน้อยเข้า ก็จำเป็นต้องหาวัสดุอะไรมาเพิ่ม
ครับ
โดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยเรื่องหอยนี่ อันดับหนึ่งเลยครับ
ครับ
ไอ้เปลือกหอยทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะครับก็เอาก็คงจะชุดแรกคงจะหมดละเหลือน้อยก็เอาปูนเปลือกหอยมาต่อครับอาจารย์สาว
ก็คือที่ผมพูดเนี่ยคือว่าเนี่ยมีแมกนีเซียมเนี่ย 2% อลูมิเนียม 2% ซิลิคอนสูงใช่ไหมซิลิคอนสูง 9.80% องค์ก่อนที่มีปูนเปลือกหอย8
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ ปูนเปลือกหอย24 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่นี้ไม่มีปูนเปลือกหอยเพราะเขาสร้างเนื้อว่านกับผงพุทธคุณ มันเลยไม่มีปูนเปลือกหอยแต่ องค์ก่อนนั้นสร้างจากเนื้อว่านผสมปูนเปลือกหอยกับตารางธาตุมันก็ชี้ชัดถามว่าเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันไหม8 กว่ากับ9 กว่า
อืม
ซิลิคอนเห็นไหม
อ่า
มันก็สร้าง2497ไง อันนี้คือเขาใกล้เคียงกันแค่วัตถุธาตุคนละตัวกันอันนึงอันว่านอันนี้ปูนเปลือกหอย
มีปูนอ่า
ทุกอย่างก็ใกล้เคียงกัน
อาจารย์เสาขยาย สององค์พระให้เห็นทั้งองค์นะครับ
อ่า
ทั้งองค์ผมทำไม่ได้นะ
ไม่ใช่ขยายส่องให้ดูทั่วนิดหนึ่งครับ
อ๋อได้นี่เขาจะนี่
ด้านหน้าครับ
เนี่ยเห็นไหมโอ้โห
เป็นไง
อันนี้นี่ว่านใช่ไหม
ครับ
ไขคาบไข่ของว่านมาเกาะเห็นคุณประเทศใช่ไหมได้เหี่ยวกันอยู่เห็นไหมอยู่กันแน่นตึกเลยนี่พระ70 ปีนะ
ครับ
ทำไมเนื้อถึงแน่นขนาดนี้เพราะนี้คือสร้างจากเป็นของแท้ไม่ใช่ปูนหินมาใส่
ครับ
อันนี้คือว่านผสมพุทธคุณพอมันเข้าเซตเข้าหากัน70 ปีก็มีความหนาแน่นขนาดนี้
อาจารย์สาวดูตรงไขว่านหน่อยลงนิดนึง
เนี่ย
เนี่ยถ้าเป็น กาวลาเท็กซ์ เครื่องก็เจอนะครับตรวจเจอเลยเป็นสารเคมี
อ๋อถ้าเป็นตรวจเขาตรวจบอกได้
ได้บอกได้นะครับกาวลาเท็กซ์เป็นสารเคมี
บอกได้ กาวลาเท็กซ์แล้วจะเป็นวัตถุอินทรีย์อินทรีย์ก็เคมีเขาจะรู้ทันทีเลย
ครับ
เครื่องจะบอกเลยอันนี้
สรุปอันนี้เป็นธรรมชาติไขว่าน
เป็นธรรมชาติ
ครับ
มีความเหี่ยวเห็นไหมล่ะทั้งองค์ไหมเนี่ยนี่ดูดิว่าต่างๆไอ้มีนี่จะบอก FC นะคนที่มีหลวงปู่ทวด2497ลอยน้ำเนี่ยเป็นสร้างมาสร้างรุ่นเดียวนะ
ครับ
หายากมากๆนะในประวัติการสร้างมีเข้าไปพิมพ์กับ Google เลยหลวงปู่ทวดลอยน้ำเนี่ยมันจะขึ้นให้เราเลยก็จะมีสร้างอยู่3ยุค2497 2500 2505
ครับที่ลอยน้ำได้
ที่ลอยน้ำได้มันจะมีอยู่แค่3รุ่น
ครับ
และก็ทำอยู่ชุดเดียวเท่านั้นนอกนั้นไม่มีแล้วคือทำจากปูนเปลือกหอย
เขาเปิดองค์ละล้านกันนะ
องค์ละล้าน
เสียดายหาไม่เจอ พี่อะไรนะ ที่มี
ฮะ
พี่เจี๊ยบ
อ๋อ
ขออีก2 องค์เด้อเปิดบ้านหลังหนึ่งรถคัน
นี่เนี่ยบอกว่าอาจารย์เสามาทำให้แล้ว
ครับ
ที่คุยกันว่าจะมาทำเข้าเซมให้
ครับ
เนี่ยครับ
ไอ้ที่จะเสาก็มีได้จากคนอื่นมา
เพื่อนเขา
เพื่อนของอาจารย์เจี๊ยบพี่เจี๊ยบได้มา
ได้มาเขาให้เงินด้วย
ให้เงินด้วย
ให้
และให้พระมาด้วย
พระมันด้วยไปตรวจ
ไม่คืนนะ
ไม่คืน
มาตรวจให้แล้ว แต่ถ้าใครมีพระหลวงปู่ทวดเนื้อลอยน้ำนะครับ อาจารย์เสาอาจารย์ธนีมีความรู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันพระเนี่ย
รู้
มาดู
ก็ใช้ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ไปเปรียบเทียบ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเนี่ยดูดิดูความเหี่ยวอะไรต่างๆทุกดูดิ เนี่ยมีแร่เหล็กกิมเจียวก็เหมือนกันมีแร่เหล็กเห็นไหม
ครับ
และทำไมเหมือนกันอ่ะเหมือนกับพวกนี้อ่ะ
ทำไมเหมือนกันเนี่ย
เนี่ยแร่กิมเซียวและเพชรหน้าตั้งนะ
เพชรหน้าทั่ง
<laughs> ไปลายแร่ไปลายไหนไหนดูนี่ นี่ไงนี่ไปแล้วใช่ไหมน่ะ
มีเห็นไหมนี่สว่างสว่างเนี่ย
อืมอืม
ที่สว่างสว่างตัวเนี้ย เนี่ยคือแร่ไพไลมีครับมีมากมีน้อยแต่ต้องมีแต่ที่สำคัญที่สุดคือจะมีก็ได้ถ้าเราเห็น
อืม
ถ้าไม่เห็นเขาอยู่ข้างในก็ได้แต่เรารู้ว่าเนื้อนี้ต้องสอดคล้องกับองค์กร ว่าตารางธาตุใกล้เคียงไหมสร้างจากปูนเปลือกหอยแต่
อืม
ครับ
ตัวอื่นมันเหมือนกันไหมดูซิลิคอนสิอันที่มีปูนเปลือกหอยมี8 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ไอ้ลอยน้ำสร้างจากเนื้อว่านผงคุณ9 กว่า แต่ไม่มีปูนเปลือกหอย
เพราะไอ้ซิลิคอนมันเดินง่ายฝ่าที่อยู่กับหอยไงมันแห้งมันไปง่ายฝ่า
นี่เห็นไหมทั้งองค์ไหมนี่โอ้โหสวยมากครับ
นี่เอาของใหม่มาทำซิลิคอนไม่มีนะ
ไม่มี
ซิลิคอนไม่มีมันไม่เกิด
ไม่เกิด
มัน ต้องอยู่ด้วยกันนาน
ซิลิคอนมันต้องใช้เวลานะ
ครับ
กว่าจะมาเป็นธาตุเล็กๆขึ้นมาเป็นซิลิคอนเนี่ยมันเริ่มจากศูนย์เหมือนกันนะ
เออเริ่มจากศูนย์
ครับ
คือมันทุกอย่างเนี่ยเขาทำพร้อมกันแล้วมันนับหนึ่งไงคุณเทพนักวิทยาศาสตร์เนี่ยวิทยาศาสตร์มันนับหนึ่งคือเราเผา เราทำเซตแล้วคารีมันร่วม12 เดือนนับ1 ปีก็1
อ่า
2 3% 4% 5% ไปเรื่อยๆของเขาอย่างนี้
ครับ
ถามว่างั้นล่ะ SEM นักวิทยาศาสตร์เขาจะตรวจ ไอ้ไดโนเสาร์เป็นแสนล้านปีได้ไหม
ครับ
ก็ดูอย่างนี้แหละเขาก็ดูตามตารางธาตุของเขานี่ว่าเขาจะคิดแบบไหนเขามีสูตรของเขาอยู่
ครับ
ก็ที่ผมว่าแหมครับ70 ปีเนี่ย ดูแค่นี้ดูให้ได้แค่นี้ เนี่ย
อาจารย์สาวครับถ้าผมรู้สูตรนี้ต้องย้ำเตือนนะครับ
อืมอืมอืม
ผมก็ไปหาวัสดุเก่าๆมา
อ่าอ่าอ่า
เหมือนเซียนบางคนพูดมาบดแล้วก็ตรวจสอบแล้วจะเก่าไหม
อืมอืม อืม
ไม่เก่า
ไม่เก่าเอายกไปเอาองค์นี้เลยเนี่ยเอาไปบด
เอาไปบดเนี่ย
แล้วปั๊มมา
มาปั๊มมาเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
ไม่ได้
ให้เอาองค์ต้นแบบเลย
<laughs> แบบนี้เลยเนี่ยองค์นี้
เอาไปทำเลย
เอาของต้นแบบเลยว่าคุณทำให้เหมือนเขา
เออ เอาไปทำเลย
เอาแค่นี้แหละ
ทำไม่ได้
กลับมาก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
คือเซียนที่พูดนะครับที่บอกว่าพระสมเด็จเก๊เนี่ย คุณเอาสมเด็จสัก50 ปีที่แล้ว
เออเออเออ
รู้รุ่นนะ แล้วมาบดแล้วปั๊มใหม่ปั๊มใหม่เขาว่าต้องใช้องค์หนึ่งต้องใช้ถึง4
เอา
องค์ ถึงทำได้
ถูกต้อง
ใช่ไหมเพราะว่าพระสมเด็จเก่าๆเนี่ยถ้าจะเอามาถอดเอามาปั๊มใหม่เนี่ย ต้องบดถึง 4-5 องค์
ถูกต้อง
ถึงจะได้สมเด็จองค์ใหม่องค์หนึ่งถ้าปั๊มใหม่
ใช่ ใช่
แล้วก็ตัวประสานนี่สำคัญนะครับ
โอ้โห
เออจะอะไรมาประสานอะไรมาประสาน
ตัวประสานเนี่ย
กาวลาเท็กซ์เหรอรู้
ตัวประสานนี่สำคัญ
เออ
สำคัญ
สำคัญ
มันไม่อยู่
ครับ
กาวก็ไม่อยู่โดนความร้อนเข้าไปโดนเครื่องเต็มเข้าไปแวคคัมเข้าไปนี่กระจายออกไปหมดเลย แม้แต่ผ้าซ่อมมันยังหักครึ่งเลย
เออ เดี๋ยวนำเรียนว่า พระที่ผ่าน SEM เนี่ยนะเราไม่ต้องไปเอ็กซเรย์เหมือนกับพ่อค้าเขาขาย
ครับ
นะครับถ้ามีการซ่อมเป็นอะไรมันจะหลุดเลย หลุดครึ่งหลุดตรงนั้นเลย
หักเลยเหรอ
หักเลย
หลุดที่ซ่อมมาน่ะ
ที่ซ่อมมา
โอ้ยถ้าใครรู้ว่าเป็นพระสมเด็จซ่อมมานะครับไม่ต้องเข้านะครับ
ไม่เข้า
ก็
หลุดเลย
หลุดเลย
หลุดเลยหลุดเลยครับ มีแล้ว
มีแล้ว
ทีนี้คุยกันรู้เรื่องก็จบไป
คุยกันรู้เรื่องจบไป
คุยกันรู้เรื่องไหมว่าเจ้าของเขาก็ยอมรับด้วยเหตุผลไงว่าพระเขาซ่อมมาก็โอเคทั้งนี้ทางบริษัทเขาไม่รู้เขาก็ใส่เขานึกว่าพระเป็น standard เขาใส่เข้าไปก็หลุดสองอันเลย
ใครจะไปตรวจพระสมเด็จที่หักด้วยแล้วนะครับต้องบอกนะครับ
ต้องบอกครับต้องบอกเขา
ต้องบอกเขา ว่ายอมรับได้ไหมว่ามันหลุดนะ
หลุดนะ
นี่คือ SEM นะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอ็กซเรย์นะครับตามที่เขาเอ็กซเรย์ไว้วัดระฆังก็ต้องเอ็กซเรย์ที่พ่อค้าขายกันเนาะ
แต่คน ไปที่ SEM จบทั้งหมด
จบทั้งหมด อัดน่งอัดแน่นแล้วก็ เอ็กซเรย์เรียบร้อยเสร็จครับ
มีอะไร
ครับ
แม้แต่มือคนจับก็ยังรู้เลย
อ่า
ว่ามันคราบของคนที่จับเนี่ยมันเค็มนะก็ยังบอกได้เลย
อ่า
ไม่งั้นเขาจะเช็ดทำไมล่ะเขาต้องเช็ดใช้กระดาษที่ทู่เป็นหมื่นนะเขาเช็ดอ่ะ
อ่า
เขาสั่งจากนอกนะกระดาษที่เช็ดวัตถุโบราณอ่ะอะไรแล้วแต่เขาไม่ใช่มาวางมาพลิกไปพลิกมานะ
อ่า
น้ำยาเขาเป็นขวดเป็นหมื่น
ครับ
เขาคือเป็นห้องแลบคุณไตรเทพอาจารย์คนที่ผู้กว่าที่ผมพูดเนี่ยไม่รู้เรื่อง ว่าทาขมิ้นหยดน้ำยาว่าบดนู่นเนี่ยอันนี้ไม่รู้ระบบ SEM ทางวิทยาศาสตร์เขาเนี่ย ไม่มีครับผมยืนยันเลยอ่ะผมไม่ตรวจพระนี่งั้นถ้าผมก็เสียหายเสียมาที่ตรวจสมเด็จอ่ะ
ครับ
ถึงยังไงเพราะอะไรมีคำตอบได้หมด
อาจารย์เสาอาจารย์ธนีถ้าใครต้องการเข้าเครื่อง SEM นี้ติดต่ออาจารย์อาจารย์มันง่ายตรงไหน
ง่ายตรงไหนคิว
คิว
อ่า
คิวถ้าไปจองเองก็6 เดือน
ถ้าไปจองเอง6 เดือน
6 เดือนหรือ4 เดือนอะไรก็แล้วแต่
ครับ
และไม่รู้เรื่อง
เขาก็จะไม่ค่อยตรวจให้เพราะว่าไม่มีพื้นฐานความรู้
ไม่มีพื้นฐานความรู้
ใช่
ว่าตรวจตัวนี้ไหม
จะมาตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ย คนที่ไป FC ไปเนี่ยอาจารย์เสาอาจารย์นี่อธิบายเขาไงเขาบอกเนี่ยคนที่อธิบายแทนผมนะ
อธิบายครับ
ครับ
เขาจะให้เครดิตตรงนี้เพราะว่า
เราก็ไปอยากนั่นไปเราทีนี้ FC เรามันเราเกี่ยวกับการศึกษาด้วยนะธรรมทาน
อาจารย์สาวอาจารย์ธนีเคยมี
ครับ
FC ขอไปดูไปตรวจด้วยไหม
ไป สองสามวันพุธที่มันศุกร์ที่แล้วก็ไป วันก็สอง
ยอมเสียเงินหมื่น
เขายอมไปเขาไปนั่งบางคนจบปริญญาโทนะ
อ่า
ไม่เอ่ยชื่อเขาล่ะเขาไปนั่งดูเขาบอก
ครับ
พูดภาษาอีสานเบิดคำสีเบา
ถ้าคนอีสานมาตรวจ
ฮะ
คือใครอยากแหกตาใครนะครับ
ครับอย่างหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันน่ะ
ครับ
ก็ลูกนายฐานเรือที่สัตหีบตรงนู้นนายตรงเรีย
อืม อืม
ก็ไปตรวจก็เป็น เนื้อปูนเปลือกหอย
ผสมว่าน
ถามว่าอ้าวทำไมปูนเปลือกหอยผสมว่านทำไมรู้ได้ไงอ้าวก็เขาไปตรวจแล้วมันได้มาตรฐานเดียวกับวัดระฆัง
อ่า
คันรุ่นเดียวกันนะหลวงพ่อ
เขาสูตรใกล้เคียงกัน
แก้วปีนะ
2,400
400
เขาสร้าง
สมเด็จโต
2,400หลวงปู่แก้ว
0712เนี่ยสร้างในบางขุนพรหม เนี่ยเพราะยุคเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นปูนเปลือกหอยต้องได้มาตรฐานเดียวกันค่ามาตรฐาน
ครับ
ถ้าสร้างจากปูนเปลือกหอยก็จะได้ค่ามาตรฐาน 30% ไป150 ปีหลวงพ่อแก้ว แต่ถ้าสร้างจาก
ว่า
ว่านก็ต้องดูซิลิคอนกับแมกนีเซียมมันสูงหรือไม่สูงสร้างเมื่อวานนี้เมื่อวันพรุ่งนี้แมกนีเซียมกับซิลิคอนมันจะบอกเลย
ครับ
ว่าของคุณมันไม่ขึ้น
คือสร้าง50 ปีแมกนีเซียม2ตัวนี้ยังไม่ขึ้นแทบจะยังไม่ขึ้น
ยังแค่ไม่ขึ้นยัง 4-5 เลย
ครับ
อันที่ของแท้เขา 30% แมกนีเซียมขึ้น14ของคุณแค่1แค่2เนี่ย
ครับ ใครที่มีพระสมเด็จที่เขาทำปลอมในยุค
โอ้
หลัง 2500 ที่ตรวจเจอ
รู้หมด รู้หมด
รู้หมดครับ
ถามว่าคุณเทพผมจะไปตรวจไหมพระหีบไหมผมไม่ตรวจหรอก
ครับ
เป็นส่วนของเขาผมก็ไม่อยากจะอะไรกับใครหรอก คือผมรู้ว่าถึงไม่ถึงแต่ผมไม่พูด
คือในส่วนของพระหีบนะครับเขาก็มีสูตรของเขาเขาก็มีความเชื่อของเขา
ถูกต้อง
ครับ
ผมไม่ไปทำหรอกใช่ไหมผมไม่พาดพิงเขาคือเขาก็ส่วนของเขาเขาก็ไม่มาว่าผมเนี่ย คือเราก็ทำความจริงเท่านั้นแหละ
มาตรฐานเราก็30วันละครั้ง
อาจารย์เสาอาจารย์ธานีจะทยอยตรวจสอบไปเรื่อยๆเท่าที่มีตังค์
ใช่เดี๋ยวต่อไปก็จะตรวจนู่นแหละ หลวงพ่อโสธรคราวนี้ ตรวจเนื้อตรวจลงยาตรวจกาวที่ติดหน้ากากทองคำและติดทองคำผมจะรู้ว่ากาวในยุค2460กับกาวที่คุณทำน่ะผมจะ
มันกาวไหนกัน
มาแฉเลย จบ
เราจะสรุปให้เลย
สรุปให้เลย
ใครที่มีเหรียญหลวงพ่อโสธร
ใช่
ต้องมาดูนะครับ
2460
ถ้าใครมีลงยาเยอะๆนะครับเตรียมดูไว้นะครับอาจจะพลาด
ใช่ ใช่ เพราะว่า แค่ยาเนี่ยก็รู้แล้ว แต่นี้ผมจะทำให้คลุมไงเดี๋ยวจะว่า FC ว่าทำไมเนื้อไม่ตรวจล่ะทำไมไม่เอาไอ้กาวที่ติดหน้ากากทองคำล่ะ ผมก็จะทำสี่อย่างเลยเนื้อ ยา กาวที่ติดทองคำและหน้ากากทองคำต้องยิงอีก
แต่ก่อนอื่นใดนะครับผ่านขั้นตอนของเหรียญแกะให้ได้ก่อน
ถูกต้องทุกอย่างต้องมาตรงนี้ก่อน
เออนี่ อัตลักษณ์นี่โดยเฉพาะเสมา2460ทุกเนื้อต้องเหมือนกัน
ครับ
เสอาร์มต้องเหมือนกัน
จากที่ไหนทั่วไทยมาก็เหมือนกัน
ทั่วประเทศ
ครับ
มาเนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกันทั้งหมด
อัตลักษณ์และเนื้อมันง่ายก็ข้อยุติเป็นนิกเกิลแล้วก็บอลเนี่ยมันง่ายไม่ยุคนี้ไม่มีเนื้อแบบนี้ไม่มีหลัง2500มามันยากไอ้พวกบอลน่ะไม่มี
ยากอีกสูตรหนึ่งแหละ
ไม่มีครับ
ไม่มีบอลไม่มี
บอลไม่มี
บอลเนื้อบอลหายเป็นยุค 2500 ตั้งแต่ 2434 มาจนถึง 2500 บอลไม่มี มีนิกเกิล
และปัจจุบันนี้มีบอลไหม
ไม่มี
ไม่มี
บอลที่ใช้ปั๊มเหรียญในยุคนั้นไม่มี
ไม่มีหมดยุคมาปีมันเป็นเงินนอกแล้ว
ไม่มี
ครับ
หลวงพ่อปู่ทิมปี 17 และปี 19 หลวงพ่อคูณเป็นเงินนอกแล้ว
หลวงพ่อคูณเป็นเงินนอก
เป็นเงินนอก
อันนี้นะครับการวิเคราะห์ด้วย SEM เนี่ยสามารถวิเคราะห์เหรียญรุ่นเดียวเนี่ยเราสามารถดูได้ทุกเหรียญ
เหรียญ
ทุกเดือน ก็อย่าแล้วเราทำหลวงปู่ทิมได้ว่าหลวงพ่อคูณใกล้ๆกันเนี่ยเอาไปทำก็ตัวเดียวกัน
ก็ตัวเดียวกันก็ไปยิงเซมก็ตัวเดียวกัน
ครับ
มันก็น่าจะจบแค่นั้นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเรายังไม่ยิงก็ทุนก็ค่อยๆนะ
ก็ค่อยทำเดี๋ยวผมทำจนถึงหลวงพ่อสุดวัดกาหลง242 2521คือว่าผมจะเดี๋ยวนี้ผมหารอยต่อ ระหว่างเงินนอกกับเงินไทยแต่เงินไทยจะเสร็จผมแล้วนะ
ครับ ครับ
ผมไล่ไปเนี่ยถ้า2540เป็นเงินไทยเนี่ยจบเลยนะ
ถ้ากรณีเหรียญโลหะเนี่ยถ้าเจออิขลักโลหะที่ทำที่สกัดจาก อะไรนะ ที่สกัดจากไอซี ไอขยะอิเล็กทรอนิกส์โดน
โดน แน่นอน
ครับ
โดน
ถามว่าไม่ว่าจะซันเฟอร์ไม่ว่าจะทำเก่าเครื่อง SEM มันรู้เลย จากธรรมชาติหรือว่าคนทำมนุษย์ทำเขาก็รู้
ครับ
ก็ถามเขามาแล้ว
เราอ่านค่าต้องตีค่าความหมายจากการตรวจสอบนะครับ
ใช่
แล้วไอ้ค่าความหมายนี้ทั่วโลกเขาตีเหมือนกัน
นี่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็เหมือนกันไปที่ไหนก็ตัวเดียวกันก็ถือว่าหลวงปู่ทวดลอยน้ำเนี่ยเป็น
เหมือนกัน
สิ่งที่ล้ำค่ามากที่คนมี FC
องค์ที่สองของโลกที่ผ่านSEMในองค์นี้
คือ อาจารย์ไปทำมาเนี่ยทำให้ FC ทุกท่านที่สงสัยว่ามีอยู่
อ่า
ไปพวกเซียนบอกว่ามันไม่มีนู่นนี่นั่น
ครับ
ต้องไปดูประวัติศาสตร์เขาสร้างจริงไหม
ครับ
อย่าพูดว่าไม่มีถ้าไม่มีเราบอกว่าผมหาไม่เจอมันน้อยเราก็พูดไปอย่าบอกว่าไม่มีเพราะประวัติศาสตร์เขาสร้างมี2497ลอยน้ำ
พูดไป
ครับ
คุณไปพิมพ์ขึ้น Google น่ะ มันก็จะขึ้นเลยถ้าเป็นสากล
ครับ
ถ้าคุณพูดแล้วไปพิมพ์มันไม่ขึ้นหรอกนะเพราะว่าคุณพูดเอง
ครับ
คำว่าสากลใครก็เข้าถึงได้ครับ
ครับ
เนี่ยที่ผมว่าหลวงปู่ทวดลอยน้ำเนี่ย เป็นของที่หายากมากๆล้ำค่าเลย
ครับ
เพราะว่าสร้างน้อยครับถามว่าเดี๋ยวนี้ ที่เห็นเดี๋ยวนี้ ที่ออกคลิปได้ทุกวันนี้ ก็มี FC ที่เขามีเมตตาแล้วก็ให้เงินด้วย
ครับ
แล้วให้พระมาด้วยก็เลยมาทำให้เขา นี่ก็ต้องยกเครดิตให้คนที่ให้มาด้วยเนาะทั้งเงินทั้งพระด้วย
เนี่ยอันนี้เป็นธรรมทานเพื่อการศึกษานะม.สงขลาก็เอาไปได้เลยสององค์เนี่ย
เนี่ยถ้าไปตรวจอย่างเนี้ยที่ไหนก็แท้
นะครับอนุญาต
ม.สงขลาอาจารย์ท่านใดหรือนักศึกษาคนไหนนะครับ
อืม อืม
ที่ทำวิจัยเรื่องพระเครื่องนะครับ
อืม
มาขอข้อมูลจากอาจารย์เสาอาจารย์
จากSEMเลยครับ
จากSEM เลย
จากSEMเลย
เพราะผมบอกเขาแล้ว
บอกแล้วอนุญาตเพื่อการศึกษาอนุญาต
คือทำได้เลยเพราะว่าเราเป็นธรรมทานอ่ะเราไม่ต้องปิดบัง
ครับ
ใครทำได้ก็ทำให้ผมหน่อยสิ
ครับผม นี่นะครับ
ลอยน้ำไหมจะลอยให้ดู อ้าวเดี๋ยวจะว่า
มา
หายข้อสงสัยไหมบอกว่าลอยน้ำแต่ไม่ลอยให้ดูแหมคุณจะ
อาจารย์เสาอาจารย์นี่พูดจังเลย
เนี่ย
เนี่ย <laughs> รอครับ โอ้ใกล้ๆนะใกล้ๆนะ
ลอยน้ำเนี่ยถามว่าแค่ครั้งคืนก็ลอยเหมือนเดิม
รอนะ
เนี่ยผมจะทำไม่รู้ว่า
ที่มันลอยได้ทั้งคืนไม่มีน้ำซึมเข้าไป
ไม่ซึมเข้าไปครับเพราะว่ามันตายอ่ะ
ไม่มี
ครับ
คือของทุกอย่างมันแห้งหมดแล้วไม่ซึมเข้าไปแล้วเหมือนคนที่เสียชีวิตแล้วเอาน้ำไปใส่ปากก็คายทิ้งเพราะท่านธาตุไม่รับแล้ว
ครับผม
ผมถึงบอกว่าถ้าเรารู้จริงอ่ะ ท่านลอยเพราะอะไรแม่เหล็กดูดแล้วเพราะอะไร ทำไมต้องดูดติด ก็เพราะว่าสารธาตุตรงนั้นว่านที่เขาอยู่ในป่านั้นมันมีธาตุเหล็กมันดูดซึมอยู่ตรงนี้นักวิทยาศาสตร์ว่ามันก็มีแร่เหล็กอยู่ในองค์พระ
ครับ
ถามว่ามันไม่เป็นก้อนหรอกมันอยู่ในว่าน
ครับ
อันนี้คือตอบได้
ครับก็ฝากไปยัง FC นะครับเหรียญอาปาเช่แล้วก็อะไร05ใช่ไหม
อืม
พิมพ์มาประเทศ
ที่เป็นโลหะนะครับก็ FC ท่านใดก็เรียนเชิญนะครับ
อืม
<laughs> นะครับก็เรียนเชิญครับถ้ามีทุนมาด้วยก็ดีครับก็จะไปยิงให้นะครับแล้วก็
อืม อืม
มาเผยแพร่นะครับเป็นธรรมทานไป
อืมทำประธานเนาะคือไปเป็นการเรียนการสอนการศึกษาด้วยเพราะอยากให้คนเราเก็บของที่แท้ๆที่บรรพบุรุษเขาเก็บไว้ไม่ใช่คนคนหนึ่งบอกไม่ใช่และก็ทิ้งเราไม่ทำนั้นเราจะเอาหลวงปู่หลวงพ่อขึ้นมาเนี่ยอาจารย์เสาอาจารย์นีในทีมงานเต็มโมเลกกรรมการเนี่ยจะเอาหลวงพ่อท่านขึ้นมา
ก็จะ
เพราะว่า40-50 ปีที่บอกไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยทั้งที่เป็นพระแท้เนี่ยเราก็อยากทำตรงนี้ให้หลวงปู่หลวงพ่อ
เราสำหรับหนังสือที่ปั๊มพระออกมาแล้วนะครับ มีคนดูอยู่นะครับ ว่าท่านเอาพระถอด มาลงเป็นพิมพ์สีสีอย่างดี
ถูกต้อง
นี่ครับขอบคุณอาจารย์เสาอาจารย์ธนีนะครับ ที่ให้ข้อมูลความรู้วันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ